ก็รู้จักพี่เล็กในกลุ่มปั่นปันบุญ
ครับ
นะครับว่าทางคณะท่านสุวัสดิ์ อุปตพันลบและก็คุณหมอท่าน มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน นะครับในช่วงยุคโควิด ก็เลยเห็นว่ามัน เป็นสมุนไพรไทยและก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนก็เลยประสานงานนะครับขอไปเพื่อที่จะไปแบ่งปัน ให้พี่น้องชาวหนองกี่ครับผม กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นในลักษณะก็จะเป็นเครือข่ายอสม.ประจำหมู่บ้าน นะครับก็คือเรา คือให้พอทุกครัวเรือนคงไม่พอนะครับก็ต้องผ่านแกนนำอสม.นะครับก็ไปอนุบาลไป เป็นต้นพันธุ์นะครับเพื่อกระจายต่อไปให้เต็มพื้นที่ของชุมชนครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับศูนย์ คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับร่วมกับพรรคชาติพัฒนาฟ้าทลายโจรสมุนไพร สู้ภัยโควิด ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ